ลูกเมียอี่ป้อก็น้องเมียของผม แบ่งกั๋นชื่นกั๋นชม ใผหันใผได้ ตี้อี่ป้อลักผ่อผมจะอุบเอาไว้ ตั้งแต่นี้ต่อไปเฮาแบ่งกั๋นคนวัน ใผจะผ่อจะได้เฮาบ่ไปว่ากั๋น แบ่งกั๋นคนวัน ใผเอาก่อนก็ได้ สัญญาลูกป้อจายห้ามใผลุกล่วงล้ำ ป้อเป๋นป้อน้าน้องเมียของผม สัญญาก๋านชมใผลุกล้ำบ่ได้ ป้ออย่าได้โวยวาย หื้อจ๋ำเอาไว้ สองคนเฮาถูกใจ๋เก็บไว้ผ่อเมินเมิน กั๋นป้อเดือดป้อนั้นเรื่องเก่าๆ จะเขินเก็บไว้ผ่อเมินเมิน กั๋นตกลงกั๋นได้ สองคนป้อเมียกับลูกจายปอๆ กั๋นนั้นแล้ว